สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา Siripantawi อีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาดูกันนะคะว่าก่อนและหลังที่เราเนี่ยจะเทเสาชั้น 2เนี่ยเราจะต้องเช็คอะไรบ้างนะวันนี้ก็คือเหมือนเดิมว่ามีทั้งขั้นตอนก่อนและขั้นตอนหลังอย่างละ 6 ข้อ มาเริ่มจริง ๆ วันนี้เราอะเทเสร็จไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูว่าเราต้องเช็คอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือการตรวจระยะห่างแล้วก็ grid line ตอนนี้ต้องเช็คอะไรบ้างคะ
ก่อนเทอ่ะเขาต้องตรวจระยะห่างของ grid line อ่ะ
ก็ต้องดูจากแบบแหละครับว่าห้องนี้กว้างเท่าไหร่เนาะเราก็เช็คให้ได้ว่ามัน
รับไป
คือวัดระยะเลยตามแบบ
ขาดหรือเปล่า ใช่
โดยปกติเสาชั้น 2มันก็คงไม่เพี้ยนแล้วมั้ง
จริงๆส่วนใหญ่มันก็จะอ้างอิงมาจากชั้นหนึ่งนี่แหละส่วนใหญ่ห้องบ้านมันก็จะไม่เพี้ยนกันชั้นหนึ่งชั้นสอง
มีทำเสาขาดเพิ่มเกินบ้างไหม
ไม่มี
ชัวร์นะ
แล้วไอ้สาเหตุที่แบบว่ามันจะขาดมันจะเกินมันเกิดจากอะไร
ดูแบบผิดไง
ดูแบบผิดหรือว่าบางทีแบบมันไม่เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไป
ง่ายๆเลย
อ๋อ
ได้
จะเป็นกรณีที่แบบปกติเสาถ้าเราคิดเล่นๆก็คือ1
อืม
2มันต้องต่อกันถูกไหม
ใช่
มันจะไปเจอบางแบบ1มี2ไม่มีอย่างเงี้ยอาจจะพลาดได้
อ่า ก็มีบางเคส
ไป
ข้อที่ 2 ก็คือการตรวจระยะตรวจระดับคอนกรีตแล้วก็หน้าตัดเสา
ตัวอะไร
ระดับคอนกรีตและหน้าตัดเสาก็ต้องดูจากแบบนะครับว่าเสากว้างเท่าไหร่เนาะก็ถ้า 23เซนก็ต้อง23เซนอะไรอย่างเงี้ย
กับหน้าตัดเสา อืม
วัดจากแบบเลยไอ้ตัวเหล็กที่เขาผูก
ใช่ ใช่
ก่อนเทถูกป่ะ
แต่จริงๆเวลาตรวจเหล็กเสาเนี่ยเราจะตรวจตั้งแต่ก่อนเข้าแบบเสาละก็คือตรวจเหล็กที่มันเป็นเส้นๆที่เราเห็นนี่แหละพอเหล็กครบทุกอย่างครบก็เอาไม้แบบประกอบเข้ามา
ปกติขนาดของเสานี่ มีมาตรฐานประมาณเท่าไหร่
ขั้นต่ำประเทศไทย
ขั้นต่ำ 20ครับ
20เซน
20คูณ20ขั้นต่ำ
หน้ากว้างของเสา
ครับ
ใช่
เสาก็คือเป็นเสา
บ้านเนี่ยจะไม่เล็กกว่า20คูณ20อยู่แล้ว
หลังอื่นๆแล้วเห็นเล็กกว่า20นี่แปลว่าอะไร
ก็น่าจะไม่ถึงมาตรฐานครับคือพูดงี้ว่าผมไม่
อืมก็คือ
confirm แล้วกันว่ามันต่ำกว่ามีผลไหมแต่ว่าเรามีข้อกำหนดเรามีตัวช่วยเรามีมาตรฐานในเมืองไทยที่ว่าให้ขั้นต่ำต้องเป็นเท่านี้
มันเป็นมาตรฐานอะไรวสทไหมมาตรฐานวสท
นี่เราก็วัดความกว้างของเสา
ข้อ 3 ก็คือการตรวจแบบหล่อคอนกรีต
ตรวจไม้แบบ
ไม้แบบ
ดูเรียบ
ดูให้ผิวเรียบนั่นแหละครับเพราะว่าถ้าไม่เรียบแกะแบบออกมาก็ผิวเสามันก็จะไม่เรียบ
จะเป็นไม้หรือจะเป็นพลาสติกแล้วแต่
ก็ได้เป็นเหล็กก็ได้
เป็นเหล็กก็ได้
ไปข้อ 4 ก็คือการตรวจค้ำยัน เหมือนกันกับการทำคาน
ค้ำยันจะเป็นไม้ค้ำนี่ทำ
มันจะค้ำข้ามเสาค้ำคาด
อ๋อไม้ค้ำด้านข้างทำไมต้องค้ำด้วย
ไม่ให้แบบหลุด
ตอนเทนะ
พอเราเช็คดิ่งเช็คอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็เราก็ต้องค้ำให้เสามันตรงตามที่เราเช็คไว้
เช็คดิ่งนี่คือเช็คดิ่งของ
เสามันได้ดิ่งหรือเปล่า
เราเช็คยังไงนะตอนเช็คดิ่ง
ก็ใช้ลูกดิ่ง
ใช้ลูกดิ่งเช็คเลย
บนกว้างเท่าไหร่ล่างเท่าไหร่
คือไม่ให้มันเอียงเหรอความหมาย
ใช่
แล้วเราก็เอาไม้มาค้ำรอบๆเพื่อให้ตอนเทไม้แบบมันจะได้แบบยันอยู่ไม้ที่เอามาค้ำก็เป็นไม้ยูคาไม้แท่ง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ไม้อะไรก็ได้ครับไม้หน้าสามไม้ยูคาได้หมดเลย
เฮ้ยแล้วตอนค้ำอ่ะ แล้วเสาที่มันอยู่ตรงมุมเลย
ก็ค้ำสองข้าง
มุมบ้านเลยมันเสามันต้องมีสี่ด้านถูกปะ
ก็ค้ำสองข้าง
ข้อ 5 ก็คือตรวจเหล็ก
ข้อ 5
ก็ต้องดูเหล็กเส้นแหละส่วนใหญ่ก็คือดูเหล็กเส้นดูเหล็กโครงสร้างของเสาเนาะ
วิธีการผูกอะไรเงี้ยมีวิธีบอกไหมในแบบ
เสามีปลอกเนาะ
มีปลอก
ปลอกเสาจะต้องต่างกับปลอกคานยังไงไหม
ถ้าของผมเนี่ยปลอกเสาจะเน้นไปที่เขาเรียกว่าข้อฮุกของมันอะต้องฮุก100 270
45กับ135อะไรอย่างเงี้ยง่ายๆก็45 องศาแหละ
ใช่
แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ
ต่อไป
6 ก็คือการตรวจคอนกรีตแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้
คอนกรีตก็เช็คจากใบปูนได้อยู่แล้ว
รถเขามาก็จะมีใบปูนมาให้อยู่แล้ว
ใช่
ดูอะไรบ้างกำลังอัด
กำลังอัด
กำลังอัด
ระยะเวลาว่าออกจากแพนมาตั้งแต่กี่โมง
ลูกปูนยังต้องใช้อยู่ไหมขั้นตอนนี้
มีครับมี
ใช้อยู่ครับ
มีกำหนดไหมคะว่าต้องกี่เซน
หมายถึงอะไรระยะหุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
ความหนาของลูกปูน
ระยะหุ้มของเสาเท่าไหร่นะครับ
ถ้าจริงๆก็ไม่ควรน้อยกว่า 2.5 เซนแล้วก็อาจจะเล็บไปถึงแบบว่ากำหนดมาเท่าไหร่แต่ถ้าอย่างน้อยก็ไม่ควรน้อยกว่า 2.5
ก็พร้อมถ้าตรวจครบแบบนี้
เทได้เลย
นัดวัน มี 6 ข้อเหมือนกันเป็นหลังจาก
ตรวจหลังจากเทเสร็จแล้ว
ใช่ อันดับแรกก็คือการตรวจระยะเวลาถอดแบบอันนี้ต้องกี่วัน
2 วันเนาะแบบเสาแบบข้างคานแบบอะไรเงี้ยก็คือ2 วันหมดเลย
พอครบ2 วันก็ถอดออก
เอาเป็นข้อ 2 เลยตรวจการบ่มคอนกรีตการบ่มวิธีการบ่มต้องบ่มยังไง
เทน้ำฉีดน้ำ
ฉีดน้ำแต่จริงๆพูดถึงถ้าเราไม่ฉีดเนี่ยแล้วเอาพลาสติกพันเลยเนี่ยรุ่งเช้ามาก็จะเห็นชัดว่ามีขาดน้ำนะมีน้ำเต็มเลยเต็มเสาเลยมันจะคายความร้อนออกมาใช่
แล้วก็พลาสติกมาแรป ปูนที่เราเท อ๋อแต่ก็คือต้องฉีดนั่นแหละฉีดให้ชุ่มเลยแล้วก็แรป
เนี่ยพลาสติกข้างๆพี่ปอกอ่ะใช่ไหมพี่เอามาแล้ว
ใช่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 
เพื่อลดการคายน้ำ
ใช่ครับ
ใช่
ให้มันคายน้ำไม่เร็วเกินไป
เพราะว่าพอเราไม่ฉีดปุ๊บเราเห็นเลยว่าน้ำมันออกมา
ใช่
ข้อ 3 ก็คือการ
ก็คือตรวจขนาดของเสาหลังจากเทเสร็จแล้วก็ดูกว้างเลยเพราะว่าเราเทตามแบบอยู่แล้วไงมันก็ควรจะต้องออกมาตามแบบ
ใช่
มันมีไม่ออกมาตามแบบด้วย เทไม่เต็ม
มีกรณีที่ ค้ำแบบไม่ดีและแบบแตกก็มีแบบมันอ้วนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ขนาดตามที่เราต้องการ
ทุบ
ก็ต้องดูเป็นเคส by เคสครับ ถ้ามันเสียแค่ผิวก็จริงๆสกัดผิวออกก็ยังพอได้อยู่
ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องมีการตรวจผิวคอนกรีต
ในข้อ4พอดูขนาดเรียบร้อยตรงปั๊บ
ใช่มาดูผิว
ดูลักษณะผิว
ใช่
เรียบเนียน
ไม่มีรูโพรงรูพุน
ถ้ามีทำยังไงวิธีการแก้
ทำใจ
รูพุนนิดหน่อยงี้
รูพุนนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเวลาเราฉาบมันก็จะปิดหมดอยู่แล้ว
ถ้ามันรูเยอะๆลึกๆ
แต่ถ้ารูมันมีขนาดนิดนึงก็ดูว่ามันถึงเหล็กหรือเปล่าไม่ถึงเหล็กจริงๆก็ใช้ปูนฉาบทั่วไปมาอุดให้มันปิดเฉยๆได้เลย
ทาถึงเหล็ก
ถ้าถึงเหล็กก็ต้องดูว่าทะลุไหมถ้าทะลุก็แปลว่ารูใหญ่เกินเนาะรูใหญ่เกินมาตรฐาน
ทะลุเหล็กคือทะลุเสาไปอีกฝั่งเลย
ก็เรียกรู โพรงเลยแหละ
ก็มี
ที่เราไม่มีแต่ที่อื่นเคยมี
จริงไอ้ผลพวกนี้มันตามมาจากเรื่องแบบเรื่องอะไรระยะเหล็กเราดีไหมระยะลูกปูนเราดีไหมถ้าดีทุกอย่างมันจะไม่ค่อยเกิดอยู่แล้ว
ใช่ strength คอนกรีตเงี้ยถ้าสูงสูงมากๆพอมันหนืดมากๆเงี้ยลงมาแล้วระยะหุ้มของคอนกรีตไม่ดีเนาะระยะหุ้มคอนกรีตน้อยไปก็จะเจอปัญหาพวกนั้นได้
อืม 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 อืม
ข้อ 5 ก็คือการตรวจระดับคอนกรีตว่ามัน
ก็จริงๆก็ต้องดูจากแบบเลยเนาะพื้นถึงคานเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืมใช่ ก็ดูว่าเทชั้นไหนชั้นข้างบนเป็นอะไรอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ก็จะจบต่างกัน จริงๆก็อาจจะเล็บไปที่แบบมากกว่าอาจจะ
อ๋อ
detail ลึกๆไม่ได้นะเงี้ย
จริงจะต้องมาดูตั้งแต่แบบ
ใช่
ว่า floor to floor เท่าไหร่ floor to ceiling เท่าไหร่เราจะเช็คย้อนกลับมาได้
ถ้าข้างบนจบด้วยอาเสก็อาจจะต้องดูระยะในแบบแล้วก็จริงๆมันคือระยะในแบบนะ
ปกติคือเทเกินจากระยะแล้วเราค่อยสกัดเอาหรือว่าเราต้องเทพอดีอันนี้พูดถึงความสูงของเสาเลยถูกป่ะ
มันก็คือซ้ำซ้อนนะทำได้ไหมก็คือทำได้แต่มันคือการซ้ำซ้อนจะเสียเวลาทำไม
ก็คือทำให้มันพอดีไปเลย
เราคิดได้อยู่แล้วว่าท้องคานของชั้น3ชั้น2จะเท่าไหร่แล้วก็แค่ทำให้มันสูงเท่านั้น
แล้วก็ข้อสุดท้ายคือการตรวจระดับเพลท
โอเค
จริงๆอันนี้ก็จะเป็นจริงๆเกือบเป็นงานถึงงานหลังคา
เพจเหล็ก จะเป็นกรณี
คือบนหัวเสา
ใช่
จะต้องมีแผ่นเพจ แผ่นซึ่งเป็นแผ่นเหล็ก
ใช่
ใช่ไหมเอามาวางเนี่ยเพื่อที่จะเอาเหล็กของหลังคามาเชื่อมต่ออีก
ต่อ
สำหรับที่อื่นไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่สำหรับเราเรามีถ้าบางที่ก็คือเคยเจอช่างก็คือมีนะมีบางกรณีที่แบบว่าช่างมันค่อนข้างมักง่ายอะไรเงี้ยก็คือเอาเหล็กของโครงหลังคาเนี่ยมาต่อกับเหล็กของเสา
เหล็กที่อยู่ในเสาอะนะเอามาเชื่อมเลยแต่ของเรามีเพจ
ของเรามีเพจงานเสาพูดง่ายๆคือมันคือจบงานเสาแล้วก็ค่อยเอาอาเสเอาอะไรมาตั้ง
ควรจะมีเพจ
ซึ่งไอตัวแผ่นเพจตรงนี้เนี่ยเขามาติดตอนไหนหลังจากที่เทเสร็จเลยหรือว่าต้องรอ2วันติด
อันนี้จริงๆไม่มีระยะเวลากำหนดเลย
แต่แค่ติดตอนหลังเท่านั้นเองไม่ได้ติดเลยก่อนเทเสร็จก่อน
อ๋อ
จะไปติดก่อนจะขึ้นโครงหลังคาก็ได้
พี่ต่อเวลามาตรวจก็หลังจากเทเสร็จ2วันก็มาตรวจความสมบูรณ์ของเสา5ข้อแรกได้ถูกไหมแล้วก็เดี๋ยวพอเขา
โอเคก็พันพลาสติก
พันพลาสติกเรียบร้อยโอเคแล้วสุดท้ายเดี๋ยวพอเขาติดเพจก็มาตรวจอีกทีหนึ่งโอเคก็จะเป็น6 ข้อ
6 ข้อหลังจากที่เราเทเสาไปแล้วก็ทุกคนจะเห็นนะว่าการเทเสาเนี่ยก่อนและหลังคือมันมีการตรวจที่มันค่อนข้างละเอียดเนอะเราอะเป็นคนซื้อบ้านเป็นเจ้าของบ้านบางทีเราอะไม่รู้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกบริษัทรับเหมาที่เชื่อใจไว้ใจได้
มองข้ามไม่ได้นะไอ้พวกนี้มันคืองานโครงสร้างมันให้ผลลัพธ์คือความแข็งแรงทำไม่ดีคือไม่แข็งแรงงานโครงสร้างเนี่ยเราต้องพูดถึงความแข็งแรงเพราะฉะนั้นมาตรฐานพวกนี้เราจะต้องรักษามันให้ได้ถูกไหมทั้งคุณภาพทั้งขนาดอะไรเงี้ยมาตรฐานก่อนเทเป็นยังไงหลังเทเป็นยังไงทุกจริงๆงานทุกส่วนก็จะมีหมดเราก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆใครลองไปดูในช่องของเราได้ก็จะมีแต่ละส่วนว่าเราตรวจยังไงบ้างโอเคสำหรับวันนี้เป็นงานเทเสาเนาะชั้น2โอเค
ใช่ ใช่ ค่ะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้านที่เชื่อใจไว้ใจได้แล้วก็มีมาตรฐานคุณภาพอย่างนี้นะคะติดต่อพวกเรามาได้เลยค่ะที่ LINE @Siripantawi นะคะหรือจะติดต่อพวกเรามาทางแฟนเพจ Facebook Siripantawi ก็ได้ค่ะฝาก Subscribe พวกเราเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
เว็บไซต์เราก็มี
แฟนเพจด้วยเนาะแฟนเพจ Siripantawi.com
ใช่ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้
ตรึง
คือตรงนี้ตึง
ตัดงอนแล้วตอนนี้
Siripantawi Sharing you the finest home experience แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณครับ สวัสดีครับ